ร้านทุเรียนมงคลนะครับ วันนี้จัดโปรนะครับ50 บาทนะครับ50 บาท101นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูภายในร้านนะครับ ร้านทุเรียนมงคลสาขาศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศ ตอนนี้ขีดละ55นะครับ เป็นเนื้อล้วนนะครับ โอ้น่าทานมากๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือโปรแพ็คละ50 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้โปรแพ็คละ100 บาทนะครับเกรด B
เลือกซื้อกันได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นเด็ดครับเริ่มต้นนะครับทุเรียนแพ็คละ50 บาทนะเริ่มต้นแพ็คละ50ท่านได้เลือกได้เลยนะครับเริ่มต้น50 บาทเท่านั้นยินดีต้อนรับทุกท่านครับเลือกซื้อได้เลยครับวันนี้จัดโปรโมชั่นให้ต้อนรับทุกท่านครับมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ แต่จอดด้านบนได้เลยนะครับเราไปนั่งเอา
เป็นบรรยากาศของการจัดโปรโมชั่นของร้านทุเรียนมงคลนะครับนี่เจ้าของนะครับร้านทุเรียนมงคลอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็ แพ็คละ50 บาทเองนะครับ วันนี้ครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิลองซี่มึงจากอันหนึ่งนะครับ แพ็คละ50 บาทนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง50 บาท แพ็คละ50เพิ่นว่าเดี๋ยวผมสิกินเบิ่งเลยเด้อเท่านี้เด้อ50 บาท อ่ะ เดี๋ยวสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ แพ็คละ50 บาทนะ เอานี่นะครับพี่น้องครับสิลองกินเบิ่งเลยนะครับมาเนี่ย อ่ะ โอ้ หวานอยู่ครับพี่น้องครับ เป็นจัดโปรโมชั่นนะครับแพ็คละ50 บาท โอ้ยติดปากนะครับพี่น้อง จัดโปรโมชั่น50 บาทนี่ก็สิเป็นทุเรียนนุ่มๆนะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ